ครับก็ Lab หกนะครับ จะทดสอบแรงกดแรงดัด แล้วก็การดูดซึมน้ำของอิฐนะครับ ชื่อ Lab ว่า ก็วัตถุประสงค์ก็จะดูพวกพฤติกรรมต่างๆ ลักษณะการวิบัติต่างๆนะครับ ภายใต้การกระทำของแรงกด แล้วก็ดูว่าอิฐชนิดนี้ดูดซึมน้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับ อิฐที่ใช้นี่จะเป็นอิฐอิฐดินเผานะครับ สีแดงๆก็การดูดซึมน้ำก็จะต้องน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักอิฐนะครับ เพราะว่าถ้าอิฐดูดซึมน้ำเยอะๆ เวลาแบบ ไปก่อไปฉาบอะไรพวกนี้มันก็จะดูดซึมน้ำจากคอนกรีตเยอะนะครับ อาจจะมีเชื้อรามีอะไรในอิฐด้วยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเครื่องกด ระบบไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็พวกปูนพลาสเตอร์อะไรพวกนี้ ปูนพลาสเตอร์เอามาใช้ คืออิฐมันจะมี มีเป็นเป็นช่องช่องว่างแบบนี้ เวลาเรากด มันจะแรงมันจะไม่เต็มหน้าตักนะครับ มันจะโดนแค่ขอบขอบก็เลยต้องหาปูนหาอะไรมา ปิดรู ให้มันเป็นให้ให้หน้าตักมันเรียบๆมันจะได้ โดนแรงทั้งหน้าตักนะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้ปูนพลาสเตอร์นะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ผสมปูน พวกเกียงถาดผสมปูนอะไรพวกนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นปูนพลาสเตอร์นะ แล้วก็ไม้บรรทัดเอาไว้วัดขนาด แล้วก็เครื่องชั่งครับ เอาไว้ชั่งน้ำหนักหาความหนาแน่นอะไรพวกนี้นะครับ ครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ อิฐมันมีรูเนาะ ก็ใช้ปูนพลาสเตอร์ครับ มาปิดรูมันไว้ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเรียบๆทางหน้าตัก พอกด มันก็จะโดนแรงเต็มๆเลย ถ้าแบบนี้ก็จะโดนแค่ขอบๆ มันก็จะหน้าตักก็จะเพี้ยนไปนะครับ วัดขนาด หาปริมาตรก็วัดปกติครับ ใช้ไม้บรรทัดวัด อ่า หน้าตัก อิฐจะกดสามด้านนะครับ มันมีสามแกนเนาะ ก็มีหนึ่งแกน สองแกน แล้วก็สามแกน กดฝั่งนี้หน้าตักก็จะเป็นตรงนี้ กดฝั่งนี้หน้าตักก็จะเป็นตรงนี้ ก็จะต้องวัดหน้าตักแยกกัน กดฝั่งนี้หน้าตักก็คืออันนี้ กว้างยาวปกติ ครับ ก็อันนี้ทดสอบแรงกดของอิฐนะครับ ก็เครื่องนี้ก็เคยทดสอบไม้ไปแล้ว ก็ทดสอบในลักษณะเดียวกัน พวกให้แรงให้โหลดอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันนะครับ แต่เปลี่ยนจากไม้เป็นอิฐแค่นั้นเองครับ ทดสอบอิฐเนี่ยจะหา stress แค่ stress สูงสุดนะครับ ก็เอาค่า load load max ค่าเดียว อิฐจะอันตรายหน่อยนะครับ มันจะมีกระเด็นมีอะไรอย่างนี้ก็ปิดฝา พังครับ max load หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลนิวตันนะครับ อันนี้ ทดสอบการรับแรงดัดของดิของอิฐนะครับ ก็ มันจะต้องใช้สมการ modulus of rupture นะครับ ก็ในสมการมันก็จะมีค่า L มาเกี่ยวข้อง L ก็คือระยะห่างของจุดรองรับสองจุด ตรงนี้กับตรงนี้นะ วิธีการวัดก็ วัดได้หลายแบบครับ แล้วแต่เลย ระยะห่างของจุดรองรับมันก็คือกึ่งกลางของจุดรองรับทั้งสองข้างนะครับ จะวัดตรงกลางเลยก็ได้ แบบนี้ หรือจะวัดเต็มๆ แล้วก็มาลบ diameter ออก หรือจะวัดข้างใน แล้วก็มาบวก diameter แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ load จะเป็น point load ลงตรงกลางแบบนี้นะครับ ก็จะกดอยู่สองแกนก็คือแกนนี้ กับแกนนี้นะครับ ก็ใช้ค่า P max ค่าเดียว แล้วก็เข้าสมการ ก็จะได้กำลังรับแรงดัดของอิฐนะครับ เครื่องนี้ก็เป็น ยู ที เอ็ม อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่รับกำลังได้ หนึ่งร้อย กิโลนิวตันนะครับ มีอยู่สองส่วนก็คือส่วนตัวเครื่องที่วางวัสดุทดสอบตัวอย่างทดสอบ ตรงนี้ก็จะโชว์ load เป็นหน่วยกิโลนิวตันนะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนที่ควบคุม ก็จะมี สวิตช์เปิดปิดตรงนี้ แล้วก็ ให้ load คลาย load ตรงนี้นะครับ ครับก็สำหรับ water absorption นะครับ ก็ชั่งน้ำหนัก อิฐแห้งก่อน เสร็จแล้วมาจุ่มน้ำ มีสองช่วง ช่วงแรกก็คือหนึ่งชั่วโมง ช่วงที่สองก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ จุ่มเลยครับ ครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาขึ้นมาเช็ดผิวให้แห้งแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เช็ดผิวให้แห้งนะครับ